ช่วงเวลาอันแสนเศร้าเด็กชายวัย7ขวบร้องไห้ขณะเปิดเผยว่าแม่เป็นคนทำให้พี่สาวเขาตาย ในวันที่ 8 สิงหาคมปี 2007 น้องแอลิน่าฮัดสันอายุ 7 ขวบ ถูกพบว่านอนคว่ำหน้าอยู่ในสระว่ายน้ำอแมนดาลิวอิสผู้เป็นแม่เลี้ยงบอกว่าแอเดียนาได้ลื่นไถลตกลงไปในสระว่ายน้ำก่อนที่น้องเอเจวัย 5 ขวบซึ่งเป็นลูกแท้ๆของเธอจะวิ่งมาบอกก่อนที่เธอจะรีบช่วยน้องขึ้นมาทำ CPR ทีมแพทย์รีบช่วยชีวิตแอเดียนาแต่น้องก็เสียชีวิตในที่สุด แต่ด้วยความเป็นเด็กไร้เลียงสา น้องเอเจได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเห็นแม่ของเขาผลักพี่สาวให้ตกลงไปในสระว่ายน้ำแม่โมโหโกรธเพราะพี่สาวเอาสเปรย์ทำความสะอาดกระจกมาพ่นเล่นในห้องนั่งเล่นอแมนด้าถูกจับหลังจากเกิดเหตุ1เดือน แล้วในวันพิจารณาคดี น้องเอเจได้วาดรูปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น เมื่อถูกถามว่านี่คือใคร แม่ของผมกำลัง พี่สาวผมอยู่ โดยเอามือปิดหน้าพี่สาวไว้ แล้วช่วงหนึ่งของการให้การน้องเอเจเพิ่งสังเกตว่าแม่ของเขาก็นั่งอยู่ในศาลด้วย หลังจากที่ไม่ได้เจอหน้าแม่เพราะคิดว่าแม่อยู่ในคุก น้องเอเจได้ร้องไห้สะอึกสะอื้นเอามือมาปิดหน้าไว้ มันเป็นวินาทีที่น่าสงสารน้องเป็นอย่างมาก ส่วนอแมนด้าศาลตัดสินให้เธอถูกจำคุกตลอดชีวิต